วันนี้นะครับรัฐบาลลงทุนกับงบประมาณมหาศาลในการซื้ออาวุธนะครับรัฐบาลเนี่ยครับทุ่มเงินมากมายมหาศาล เพื่อการซื้ออาวุธแต่อาวุธนี้ไม่เคยใช้ป้องกันประเทศเลยอาวุธนี้เอาไว้มาขู่ประชาชน ไม่ได้เอาไปรบกับใครแต่เอามารบกับประชาชนครับ วันที่ยี่สิบห้านี้ไปร่วมม็อบไลฟ์สดไม่เฮียนะครับคงไม่ได้ไปแล้วนะครับนะม็อบนี้นะครับ ก็มีทุกคนคือแกนนำผมก็ช่วย อยู่ทางด้านวงนอกก็ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยเป็นกำลังใจ นะครับก็รู้อยู่ว่าตอนนี้นะใครที่เป็นแกนนำ ก็ถูกหมายหัว แต่เฉพาะคนที่มีมวลชนนะครับนะฉะนั้นก็เลิกทันทีนะนะเลิกเรียกร้อง ให้ผมไปม็อบ นะ วันนี้เห็นไหมว่าบรรดาแกนนำโดนคดีกัน อุตลุดนะครับแล้วก็ยังจะมา แหกปากเฮียไปม็อบไหมก็ไม่รู้จะถามทำไมเนาะไม่รู้จะปัญญาอ่อนไปถึงไหน พูดไปไม่รู้กี่รอบก็ยังจะถามไปม็อบนะครับไปไม่ไปก็อย่าไปสนใจนะนะผมโคตรเบื่อคำถามนี้เลยนะ บางทีจนรู้สึกรำคาญนี่มึงแกล้งกูหรือเปล่าวะหรือมึงกวนตีนวะเฮีย นะ นะครับอันนี้นะครับมีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบนะวันนี้ผมได้รับแจ้งมาว่ามีกำลัง จากทหารนะครับมีการเคลื่อนกำลังพลนะครับมาจาก สระบุรีแล้วก็ มาจากลพบุรีป่าหวายนะครับรบพิเศษหมวกแดงนะครับก็มาด้วยนะครับนะก็มากันแบบเยอะมากเต็มอัตราศึกเพื่อจะมาเรื่อง วันพรุ่งนี้เพราะว่า อย่างแรกเริ่มเนี่ยบรรดา ม็อบนี่ มีเป้าหมาย จุดนัดหมายคือ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีการวางกำลังป้องกันนะครับทางตำรวจก็ได้แจ้งผมทราบว่าผมก็ถามมาคุยตำรวจว่าพรุ่งนี้ มีอะไรไหมอะไรเขาบอกว่าตอนนี้ก็ได้มีการปิดล้อมนะครับวางกำลัง วางบังเกอร์นะครับวาง barrier นะครับวางลวดหนาม ซึ่ง เชื่อว่าม็อบไม่น่าจะสามารถเข้าไปได้ เพราะว่ามีการบอกล่วงหน้าขนาดนี้ใช่ไหมครับถ้ายังปล่อยให้ม็อบเข้าไปได้นี่ก็ ผมว่าทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะเดือดร้อนนะครับทั้ง เจ้าหน้าที่ก็ ระดมสรรพกำลังนะครับนะครับแต่ท้ายสุดก็โดนเด็ก หลอกอีกแล้ว นะมาสักครู่ใหญ่ๆนี้นะครับทางเด็กก็แจ้ง ว่าขอเปลี่ยนเป้าหมายนะไม่ไปละนะครับ ไปสำนักงานใหญ่ เอส ซี บี แทนไม่รู้จะหลอกอีกหรือเปล่านะถ้าเกิดมีการไปวางกำลังปิดล้อมอีกผมว่าเชื่อว่าเด็กๆก็เปลี่ยนจุดอีกเพราะว่าพรุ่งนี้บ่ายสามโมงคือเวลานัดหมายใช่ไหมครับนะนั้นผมเลยมองว่าเนี่ยใช่ไหมครับเห็นไหมว่าความแสบของเด็กพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นม็อบสมัยก่อนก็ต้องปักหลักใช่ไหมครับค้างคืนนะครับยึดพื้นที่ อยู่กันเป็นเดือนๆนะครับ แต่ม็อบพวกนี้นะครับมันแสบนะครับเห็นไหม บอกกันไปจุดนี้เอาถ้าจุดนี้ป้องกันกูไปจุดนั้นไปจุดนี้ไปเรื่อยนะครับนี่ตำรวจเจ้าหน้าที่หัวหัวปั่นไปหมดแล้วก็มี ม็อบจัดตั้งนะครับเพื่อจะมาต่อต้านเด็กๆเนี่ยนะ เตรียมกันมาก็คือเลวร้ายมากนะเพราะว่า ผมเชื่อว่านะมีความจงใจจะให้เกิดการปะทะอันนี้ผมคิดเองนะเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะยกม็อบมาปะทะในวันที่เขามานะ ถ้าคุณอยากจะแสดงพลังนะเพื่อปกป้อง นะครับคุณก็ไปทำวันอื่นนะคุณไม่ควรมาทำวันเดียวมาทำม็อบประชันกันนะครับเจตนาคือต้องการให้เกิดความวุ่นวาย เพราะทุกครั้งที่เด็กๆพวกนี้ไปก็แค่ไปแสดงพลัง เขาไม่ได้เคยทำลายข้าวของจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง จัดกองกำลังมาต่อต้านหรือว่ามาชนนะครับนะใช่ไหมครับ ผมเห็นนะเขาทำกันมากี่ครั้งนะเขาก็ไปด้วยความสงบ ปราศจากอาวุธแล้วก็อยู่ในพื้นที่ ที่จำกัด นะครับอาจจะมีการลงไปบนถนนบ้าง ไปยังสถานที่สำคัญบ้างแต่ก็ไม่ได้ไปทำลายข้าวของ นะยกเว้นที่ไปถล่ม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่นั่นก็คือเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะไปล้างแค้นเอาคืนจากการที่ไปฉีดน้ำใส่เขาก่อนใช่ไหมครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะตั้งแต่มีการชุมนุมมานะ เด็กๆพวกนี้เขาก็ไปด้วยความสงบก็อาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะ แต่ก็แน่นอนอะม็อบนะครับคงไม่ไปใครไปนั่งสวดมนต์หรอกใช่ไหมครับ นั่นก็ไปแล้วก็ต้องมีการปราศัยโจมตีเรื่องธรรมดา แต่เป็นการโจมตีด้วยคำพูด ไม่ได้โจมตีด้วยอาวุธ หรือไม่ได้มีการทำลายข้าวของทรัพย์สินของทางราชการนะครับ นะผมมองว่ามันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง เตรียม กองกำลังมาปะทะใช่ไหมครับวันนี้มีคนที่ไปตั้งม็อบมาเพื่อจะมารอปะทะคือต้องการให้เกิดวุ่นวาย เพราะว่ามีการเอา หน่วยรบพิเศษนะครับจำนวนกว่าห้าร้อยรายนะครับนะไม่รู้กี่กองร้อยนะครับนะเข้ามาเนี่ย หน่วยนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า วีรกรรม ตอนพฤษภาธมิฬนะครับดังนั้นวันนี้มีการเอาหน่วยรบพิเศษเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดมีการเหตุการณ์ชุลมุนนะครับ จะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะด้วยการสร้างสถานการณ์หรือจากมือที่สามก็แล้วแต่นะครับก็เปิดช่อง ให้ทางภาครัฐสามารถประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึกถ้าประกาศกฎอัยการศึกก็ใช้กำลังเข้าล้อมปราบได้เลยใช่ไหมก็มีกฎหมายคุ้มครองเพราะว่าเป็นการกระทำในช่วงที่เป็นการประกาศกฎอัยการศึก ผู้ปฏิบัติงานไม่มีความผิดใช่ไหมครับ นี่คือความน่ากลัวนะ นี่คือความน่ากลัวของรัฐบาลชุดนี้ มันมีวิธีที่จะให้บ้านเมืองสงบ นะครับได้อย่างง่ายๆ นะครับแต่ไม่ทำแต่กับเลือกที่จะใช้ไม้แข็ง เลือกที่จะ แตกหัก ทั้งนี้วันนี้ประชาชนนะออกมากันขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะทำให้ผู้คนออกมากันได้ทุกครั้งที่มีการเรียกร้องมีการประกาศรวมตัวเมื่อไหร่คนก็ออกมาอย่างแข็งขัน ใช่ไหมครับดังนั้นการต่อสู้ไปเรื่อยๆครับนะเด็กๆอาจจะเหนื่อยแต่รัฐบาลก็ไม่มีทางชนะก็แพ้อยู่แล้วนะครับอาจจะชัยชนะของประชาชนอาจจะได้มาแต่มันช้าหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่ยังไงก็ชนะ แต่รัฐบาลไม่มีทางครับ ที่จะชนะประชาชนได้ในรอบนี้ทำได้เพียงแค่ยื้อให้นานที่สุดแต่ยังไงก็แพ้ครับยังไงก็แพ้ครับ คุณไม่มีทางที่จะชนะพลังประชาชนได้ อยากเป็น ไอ โอ ไปสมัครที่ไหนนะคุณก็ไปสมัครเป็นทหารเนี่ย นะถ้าคุณเป็นทหารนะคุณก็ได้เป็น ไอ โอ ถึงแม้คุณไม่อยากเป็นเขาก็บังคับให้คุณเป็น เขาก็ต้องส่งยอดพูดเรื่อยเปื่อยเพราะตัวเองกลัวจนขี้ขึ้นสมองนะ อย่างน้อยมึงก็มาฟังหรือเปล่าล่ะ <laughs> ถึงกูจะพูดเรื่อยเปื่อยแต่มึงก็มานั่งเฝ้านั่งฟังอ่ะ นะ เห็นไหมแสดงว่าไม่ได้พูดเรื่อยเปื่อย ใช่ไหมครับแสดงว่าพูดแล้วน่าสนใจ ก็เลยมีหมาขี้เลื้อนมานั่งเฝ้า นะไอ้พวกกระจอกทรมานมากไหม <laughs> วันนี้นะมาร์คพิทบูลแม่งกลายเป็น ผู้นำทางความคิดแล้วก็ สร้างนักรบทางความคิดเกิดขึ้นมากมาย วันนี้พวกมึงหาแดกยากกูบอกแค่นี้แล้วกันนะถ้ามึงคิดจะมาต่อสู้กับประชาชนมึงไม่ได้แดกง่ายๆนะ สมัยก่อนประชาชนอาจจะยอมมึงนะแต่วันนี้ไม่มีใครยอม คนยอมยังมีอยู่แต่ว่าคนที่กล้าก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวันครับนะใช่ไหมวันนี้พวกมึงทำงานยากขึ้นใช่ไหมสมัยก่อนเคยหมู แต่วันนี้มันไม่หมูครับประชาชนไม่หมูนะ มึงเห็นว่าพรุ่งนี้มึงก็ลื้อลวดหนามลื้อ barrier กันดากบานอะนะครับ ไปล้อมให้ก็แบบ เด็กแม่งย้ายที่แล้วใช่ไหมเด็กย้ายที่แล้ว อ้าวมึงย้ายไปล้อมใหม่มันย้ายที่อีกมึงก็ต้องขนตามแต่ที่แน่นอนกันวันนี้นะ ประชาชนเตรียมพร้อม standby แล้วว่า จุดชุมนุมจุดไหนเขาก็พร้อมที่จะไป ประชาชนย้ายตัวเองไปนะไปจุดนั้นไปจุดนี้มันง่ายมาก แต่การที่เจ้าหน้าที่ต้องย้ายบังเกอร์เนี่ยครับนะย้าย barrier ย้ายลวดหนามนี่แม่งไม่ได้ใช้เวลาง่ายๆครับใช้เวลากันเป็นวันๆใช่ไหมครับนะ ดูดิว่าจะสู้กับเด็กๆได้ไง ตอนนี้นะเด็กๆประกาศย้ายแล้ว เอาไงดีวะ จะย้ายตามมันไปหรือว่าแบ่งกำลังไปบล็อกที่ตรงจุดนั้นอีก กองกำลังที่จุดเดิมก็ น้อยลงใช่ไหม ต้องแบ่งกำลังไปที่จุดใหม่ ถ้าเกิดเด็กๆมันย้ายอีกจุดหนึ่งนะครับจะต้องถอนกำลังจุดนี้ถ้าเกิดถอนกำลังจุดนี้เด็กมันประกาศกลับไปจุดเดิมโอ้โห เห็นไหม วันนี้ประเทศเสียหาย เพราะมีรัฐบาลที่ดื้อดึงต้องใช้กำลังใช้งบประมาณในการเคลื่อนกำลังพลมานะนะต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงต้องจ่ายค่าเดินทาง นะครับต้องจัดเตรียมอาหารที่พัก นะครับเศรษฐกิจพินาศ ชาวบ้านเดือดร้อน การจราจรติดขัดนะครับทั้งที่รัฐบาลมีวิธีการที่ง่ายๆในการที่จะยอมและทำให้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติ แต่ตอนนี้คุณเข้ามาก็เนี่ยบ้านเมืองก็เป็นแบบนี้คุณถึงได้เข้ามานะ แต่วันนี้คุณกำลังทำให้บ้านเมืองกลับไปสู่จุดเดิมบ้านเมืองกลับไปวุ่นวายเหมือนเดิมจะยื้อไปเพื่ออะไรไม่มีเหตุผล นอกจากวันนี้คุณกำลังเสพติดอำนาจมันมีทางออกที่เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นได้ประโยชน์ทุกฝ่าย เพียงแต่คุณแค่กล้าที่จะเสียสละยิ่งมีการประกาศใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนะครับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนะครับถ้ามีใครถูกดำเนินคดีเนี่ยศาลก็ อาจจะต้องใช้อำนาจในการสั่งขังเพื่อรอการพิจารณาคดีแต่การพิจารณาคดีมันพิจารณาไม่ได้ครับ จะไม่รู้จะพิจารณายังไง เพราะพูดซ้ำก็ไม่ได้ชี้แจงก็ไม่ได้ก็เลยต้องขังไปเรื่อยๆนะครับนี่คือความน่ากลัวของกฎหมายมาตรานี้นะจะบอกให้ ฉะนั้นไม่มีที่ไหนในโลกเขายอมรับหรอกครับ มันป่าเถื่อนกันไหมมันไม่มีความยุติธรรมอ่ะดังนั้นการที่รัฐบาลมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาใช้แสดงว่ารัฐบาลหมดปัญญาแล้วที่จะปกครองก็เลยต้องใช้กฎหมายที่ทั่วโลกไม่มีใครยอมรับเอามาใช้อ่ะเอามาบังคับอ่ะ มันเป็นกฎหมายที่แบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับท้ายสุดนะครับถ้าเด็กๆโดนมาตรานี้จริงๆนะประกันตัวไม่ได้ พิจารณาคดีไม่ได้สู้คดีไม่ได้ ต้องถูกขังไปเรื่อยๆนะครับนะ ต่างชาติก็คงต้องยื่นมือเข้ามา ประเทศเราก็ยิ่งเสียหายทุกวันนี้เราก็ถูกปิดกั้นทางเศรษฐกิจ นะครับมีหลายประเทศไม่ยอมทำมาค้าขายกับเรานักลงทุนก็ย้ายฐานการผลิตหนีถามว่ารัฐบาลจะสู้เพื่ออะไรนะ จะสู้เพื่ออะไรคุณต้องการชนะเพื่ออะไรทั้งที่คุณก็รู้อยู่ว่าโอกาสชนะมันแทบไม่มี ยิ่งยื้อนานประเทศยิ่งเสียหาย ก็งั้นก็ขอเตือนนะว่าพรุ่งนี้นะครับที่มีหน่วยรบพิเศษเข้ามา มันก็แสดงเห็นว่ารัฐบาลเตรียมที่ใช้มาตรการรุนแรงนะครับการเอาหน่วยรบพิเศษเข้ามานะครับนะ รู้ดี รู้ดีรู้สิไอ้เหี้ยกับทหารโทรบอกกูทหารเขารักกูเขาถึงบอกกู เขาถึงแจ้งให้ผมช่วยมาประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆทราบ ว่าให้ระวังตัว ระวัง มือที่สามเพราะรัฐบาลต้องการที่จะ หาเรื่อง ประกาศกฎอัยการศึกกรณีที่มีความวุ่นวายทหารก็ไม่อยากทำ นะครับ เขาไม่อยากทำแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงบอกผ่านผม ตำรวจก็บอกว่าจุดนี้นะล้อมไม่หมดแล้วเด็กเข้าไม่ได้หรอกแล้วเชื่อว่าเด็กมันไม่มาจุดนี้ตำรวจยังรู้เลยนะครับ ตำรวจยังรู้เลยว่าเด็กไม่มาเราจุดเนี้ย พอล้อมไม่ขนาดนี้มันเห็นรู้มันก็เปลี่ยนที่แล้วล่ะ แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ระวังอีก ก็บกพร่องอีก ก็ต้องทำรู้อยู่ว่าล้อมเกอร์นะครับก็บังเกอร์นะแต่ว่า ไม่ทำก็ไม่ได้รู้ว่าเหนื่อยฟรีก็ต้องทำถ้าประมาทและเกิดนักเด็กมันมาจุดนี้จริงๆแล้วบุกเข้าไปได้จริงก็โดนอีก แต่นั้นสู้ยอมตั้งบังเกอร์ดีกว่า อย่างน้อยได้พยายามแล้วแต่เด็กย้ายจุดก็ไม่โดนไม่โดนอะไร แต่ทุกคนก็เหนื่อยล้า นะบอกกูรู้ดิกูรู้อยู่แล้วนะข้อมูลเข้ามาตลอดเวลาวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะวันนี้มันมีสื่ออินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงได้ตลอดเวลา ที่ไหนก็ได้ สมัยก่อนต้องคอยโทรศัพท์บอกกันตอนนี้ไม่ต้องโพสต์ขึ้นไปตูมเดียวนะครับ ทุกอย่างกระจายถึงกันปิดกั้นไม่ได้มึงปิด account นี้กูเปิด account ใหม่แป๊บเดียวคนก็บอกเฮ้ยตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ account นี้ มึงจะไปทำยังไงนะครับ มึงจะสู้ยังไงแล้วก็จะมาสู้กับเด็กๆซึ่งเด็กๆพวกนี้มันใช้เทคโนโลยีในขณะที่รัฐบาลใช้อาวุธวันนี้ทั่วโลกนะครับนะจะบอกอีกเรื่องนะที่เป็นเรื่องในความเจ็บปวดนะครับวันนี้นะรัฐบาลลงทุนกับงบประมาณมหาศาลในการซื้ออาวุธนะครับรัฐบาลเนี่ยครับทุ่มเงินมากมายมหาศาล เพื่อการซื้ออาวุธแต่อาวุธนี้ไม่เคยใช้ป้องกันประเทศเลยอาวุธนี้เอาไว้มาขู่ประชาชน ไม่ได้เอาไปรบกับใครแต่เอามารบกับประชาชน